สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับผมอนาคตของชาบีเอนันเดสครับวันนี้สื่อ tier 1ครับบอกว่าได้ถูกตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าชาบีจะไม่ได้เป็นโค้ชของบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากที่คลุมเครือมานานนะแต่เหมือนกับจะได้ final แล้วนะว่าจะต้องหาโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมแทนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อแผนงานของบาร์ซ่าที่วางเอาไว้ในตลาดซัมเมอร์หรือเปล่าคนที่คุยกันไว้อยู่ก่อนแล้วนะครับเช่นการต่อสัญญากับกัปตันเซจี้โรเบโตเนี่ยพอชาบีไม่ได้ไปต่อแล้วเซจี้จะได้อยู่กับทีมไหมกุยโดโรดริเกสที่เป็นดีลนะครับ request มาโดยชาบีนะจะยังเซ็นอยู่หรือเปล่าแล้วก็อีกหนึ่งข่าวช็อกในวันนี้นะครับคือโรนัลอาราโคตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งของแอสตันวิลล่าโอ้โห นะ peak มากนะคือปกติเนี่ยเราจะเห็นข่าวของอาราโคไปเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่ว่าพอวิลล่าเขาคว้าโควต้า UCL เนี่ยเขาอยากได้กองหลังระดับท็อปไปเสริมทัพก็เลยเล็งมาที่อาราโคด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวทั้งหมดกันนะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับกับ NT29 Racing Shop ครับร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกอะไหล่แต่งหลากหลายรูปแบบครับปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกแล้วก็อื่นๆนะครับบอกว่ามาจากขวัญลามาเซียเนี่ยได้ส่วนลดด้วยรับไปเลย 5-10% จากราคาสินค้านะครับโค้ดส่วนลดนะ NT29KWAN1 นะครับก็ลิงก์ด้านล่างนี้ในช่อง description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนะเดี๋ยวผมปักเอาไว้ให้นะครับใครที่เป็นสายแต่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ฝากอุดหนุนร้านนี้นะเป็นร้านค้าแนะนำในแอป Shopee ด้วยนี่เขามีสินค้าขายดีเยอะแยะมากมายนะก็ฝากเพื่อนๆสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกับ Suzuki Celerio ครับ Compact Eco Car สุดคุ้มราคาดีวันนี้ครับกับราคาเริ่มต้นเพียง 319,900 บาทพร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาทนานสูงสุด 99 เดือนครับใครที่อยากได้ราคาสุดคุ้มนี้นะครับต้องรีบแล้วเพราะว่าจำนวนจำกัดติดต่อได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ เรื่องแรกของเราในวันนี้ หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มุนโดเดปอติโบครับสื่อกาตาลันนะบอกว่าการตัดสินใจสิ้นสุดแล้ว นะครับว่าชาบีจะไม่ได้ไปต่อในฤดูกาลหน้า นักข่าวที่รายงานครับคือคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างเฟร์นันโดโปโลนะครับเป็นบรรณาธิการข่าวของมุนโดนะเขาบอกว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่านำโดยโจนลาปอต้าครับเลือกแล้วว่าจะ ทำการปลดชาบี ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะก็คือการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมีขึ้นหลังจบเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นก็คือจะให้ชาบีเนี่ยคุมทีมต่อจนเกมที่จะเจอกับเซบีย่าแล้วก็จะมีการนะครับประกาศให้แฟนบอลได้รับรู้นะก็ เขาบอกว่ามันมีความขัดแย้งเนี่ยหลากหลายนะโดยเฉพาะในช่วงแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นที่เคยบอกไปว่าชาบีเนี่ยไปพูดกับสื่อเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารทั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะลาปอต้าก็มองว่าเขาก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม 2นะครับอีกจุดหนึ่งที่ลาปอต้าค่อนข้าง โกรธนั่นก็คือชาบีเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ชนะราโยบาเยกาโนนะแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยการันตีการจบอันดับ 2 ชาบีบอกว่าพวกเขาหมายถึงว่า บอร์ดบริหารเนี่ย ควรจะมีความสุขที่จบฤดูกาลด้วยอันดับ 2 นะเพราะว่าเราเนี่ยได้รับการการันตีว่าจะได้ไปเล่นในซุปเปอร์คัพปีหน้า นะครับในมุมของลาปอต้ากับบอร์ดเนี่ยมองว่าทำไมถึงต้องมาพูดแดกดันว่าแค่ อันดับ2เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วกับการเสริมความแข็งแกร่งที่คุณมอบให้กับผมในตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอยากได้กลางรับคนนั้นคนนี้ไม่ได้นะไปเอาโอริโอโรเมลมาให้ยังดีหน่อยที่ได้คิเซนเซนกับกุนโดกันนะครับที่ยังพอใช้งานได้คือนอกเหนือจากนั้นนี่คือไม่มีเลยนะให้ใช้แต่ดาวรุ่งต้องดันขึ้นมาจากลามาเซียนะชาบีก็เลยพูดว่าได้เท่านี้มันก็พอแล้วได้ที่2เนี่ยมันก็พอแล้วนะกับสิ่งที่เขาได้รับการ support จากบอร์ดบริหารนะครับก็เลยนำไปสู่การแบบแตกหักตอนนี้นะเขาบอกว่าลาปอต้าเนี่ยก็ มองแล้วว่าหนทางที่ดีที่สุดคือการแยกทางกับชาบีนะครับส่วนโค้ชคนใหม่นะก็ยังมีชื่อของทาง ราฟาเอล มาเกวสนะโค้ชทีมสำรองกับฮันซี่ฟลิกนะครับเป็นตัวเลือกที่ทางโปโลเขาใส่ชื่อมา 2 คนนะตัวเลือกอื่นๆโทมัสทูเคิลหรือ โรเบโตเดไซบี้เนี่ยยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเพียงพอนะดูแล้วเนี่ยก็ผมว่าไม่น่าจะหลุดพ้น 2 คนนี้นะก็ลุ้นเอาละกันว่าจะเป็นมาเกสหรือเป็นฟลิก นะครับแต่ผมอ่ะมีลางสังหรณ์นะว่ามันอาจจะมาหวยเนี่ยลงที่มาเกสเพราะอะไร 1. มีความคุ้นชินกับพวกบรรดาแข้งดาวรุ่งในเมื่อนโยบายของบอร์ดบาร์ซ่าชุดนี้เนี่ย นั่นคือการพยายามเน้นปั้นดาวรุ่งเพื่อ save งบประมาณนะไม่ต้องไปทุ่มทุนซื้อนักเตะ คนนั้นคนนี้ค่าตัวมหาศาลเนี่ยใช้งานดาวรุ่งแล้วใครที่มันตอบโจทย์มากสุดก็ต้องเป็นโค้ชทีมสำรองเพราะว่าเขารู้จักผู้เล่นดาวรุ่งนะครับฟลิกเนี่ย ความรู้ อะไรเกี่ยวกับลามาเซียไม่เท่ากับมาเกวสอยู่แล้วแม้ว่าหลายคนอาจจะเชียร์ฟลิกนะแต่ว่าผมคิดนะไม่รู้ว่าผมอาจจะเดาผิดก็ได้ว่ามันอาจจะมาลงที่มาเกวสแล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ happy กันหรือเปล่านะครับสาเหตุหนึ่งที่การประกาศปลดชาบีมันล่าช้ามัน delay เนี่ยนะทางซันติกิมิเนสครับสายข่าวของอาร์สเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะครับคือตอนนี้ จุดประสงค์หลักของบาร์ซ่าคือการแก้ปัญหากฎการเงินครับให้กลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1นะมีการบ้านหลายอย่างที่ต้องทำไหนจะการขาย ลิขสิทธิ์บาร์ซ่าสตูดิโออีก 49% นะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินก้อนนั้นเลยนะการเจรจาต่อสัญญากับทางไนกี้กับผู้สนับสนุนใหม่เพื่อนำเงินนะมาลงบัญชีให้ทันก่อนวันที่ 30 มิถุนายนบาร์ซ่าต้องรีบจัดการนะครับเพราะว่า วันปิดยอดบัญชีที่จะต้องส่งให้กับลาลีกา deadline คือ 30 มิถุนายนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้ก่อนหน้านั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคุณก็จะติดอยู่ในกฎควบคุมนะครับจะไม่กลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1นะมันก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญากับนักเตะแล้วการปลดชาบีเนี่ยนะตามข่าวนะครับเขาบอกว่าจะต้องใช้เงินเนี่ยประมาณ 20 ล้านยูโรเป็นเงินชดเชยให้กับชาบีให้กับทีมสตาฟโค้ชนะยังไม่รู้ว่าชาบีเนี่ย จะยังยึดคำเดิมหรือเปล่าเพราะตอนที่ชาบีประกาศ อำลาว่าเขาจะลาออกหลังจากจบฤดูกาลนี้เขาจะไม่รับเงินตรงส่วนนั้น นะเหมือนกับว่าบอร์ดก็พยายามคุยกับชาบีด้วยว่าอ่ะเนี่ยเราอยากจะขอปลดคุณนะแต่ขอไม่จ่ายเงินค่าชดเชยได้ไหมนะคือทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ผลประโยชน์มากที่สุด นะครับผมถามว่า เสียใจไหมที่ชาบีต้องไปในมุมผมก็มีความเห็นใจนะเพราะว่า ผมมองแบบนี้นะครับเพื่อนๆว่าถ้าชาบีเข้ามาในตอนที่ทีมเนี่ยมันช่วยเขาได้มากกว่านี้นะครับมีงบประมาณให้เขาเสริมทัพได้มากกว่านี้ในสถานการณ์ปกติที่เราไม่มีปัญหาการเงินเนี่ยผมว่าเขาจะทำได้ดีกว่า ที่เป็นอยู่ นะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปในครั้งนี้เนี่ยผมไม่ปิดประตูที่จะต้อนรับชาบีกลับมาเป็นโค้ชของบาร์ซ่าในอนาคตนะถ้าเกิดเราหลุดจาก สภาพการเงินแย่ๆแบบนี้แล้วเนี่ยผมอยากเห็นชาบีคุมทีมในแบบที่สามารถเลือกนักเตะที่เขาต้องการมาร่วมทีมได้ผมเห็นอยากเห็น full team ของชาบี นะครับใครจะไปรู้อีกสัก4 ปี 5 ปีรอให้การเงินมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยชาบีเขาอาจจะกลับมาหรือบาร์ซ่าอาจจะแบบไปเชิญชาบีให้กลับมาคุมทีมก็ได้ นะมันก็ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะแต่เอาเป็นว่านะครับพอจบซีซั่นนี้แล้วเนี่ยชาบีจะไม่ได้เป็นโค้ชของบาร์ซ่าต่อ เรื่องของการแก้ปัญหาการเงิน หลายคนอาจจะรู้สึกวิตกกังวลนะครับแต่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยก็พยายามอย่างสุดความสามารถเลย เลวันกาเดียครับสื่อเจ้าใหญ่นะก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังพูดคุยกับไนกี้อย่างต่อเนื่องที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่การต่อสัญญากับไนกี้เนี่ยมันจะ official สักทีนะครับคือตอนนี้มันเริ่มมีเสื้อฤดูกาลใหม่ ของบาร์ซ่ากับไนกี้เนี่ยหลุดออกมาแล้วมันก็เป็นการ confirm ได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าบาร์ซ่าจะต่อสัญญากับไนกี้นะครับก็เรื่องของเงินโบนัส100 ล้านนะครับแล้วก็เงินสนับสนุนปีละ120 ล้านยูโรตรงส่วนนี้แหละเราจะได้จากไนกี้เพื่อเอามาแก้นะครับช่วยปรับสมดุลบัญชีทางการเงินครับให้ทันก่อนวันที่30 มิถุนายนนอกจากนั้นครับสื่อบอกด้วยว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะขอยืมเงิน นะขอกู้เงินเพิ่มเติมครับเพื่อเอามาโปะในส่วนที่มันยังขาดอยู่นะ ทำให้บัญชีเนี่ยมันกลับมาเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับคือตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่าบาร์ซ่ายังขาดทุนอยู่เท่าไหร่ต้องการงบประมาณ อยู่กี่ล้านยูโรถึงจะกลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1นะคือยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับแต่ว่าบอร์ดก็ทำอยู่อย่างเต็มที่ เงินอีกก้อนหนึ่งที่เดี๋ยวจะได้รับก็คือเงินรางวัลนะครับจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด การจบอันดับ2เนี่ยมีผลนะเพราะว่ามันจะมีส่วนต่างประมาณสัก10เกือบ20 ล้านยูโรนะครับการจบที่2กับที่3เนี่ยต่างกันบาร์ซ่าจะได้เงินจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดลาลีกาปีนี้130 ล้านยูโรนี่คือตัวเลขของอันดับ2ส่วนเรอัลมาดริดครับอันดับ1เนี่ยได้ 143 ล้านยูโร เห็นไหมครับ มันจะต่างกันอยู่ประมาณสัก 13 ล้าน ส่วนถ้าเกิดจบอันดับ 3 เนี่ย จะได้อยู่ที่ 115 ล้านยูโร ก็ต่างกันอยู่ 15 ล้าน นะถือว่าก็มีความสำคัญเหมือนแบบแชมป์บอลถ้วยใบหนึ่งเลยอ่ะการจบอันดับ 2 กับอันดับ 3 นะแถมยังได้โควต้าไปเล่นซูเปอร์คัพในปีหน้ามันก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งด้วยนะอ่ะคือหลายคนอาจจะไม่พอใจลาปอต้าแต่เขาก็ยังมีวาระการเป็นประธานเหลืออยู่อีก 2 ปีนะครับจนถึงปี 2026 ก่อนจะทำการเลือกตั้งใหม่ ลาปอต้าเนี่ย นะจะหมดวาระในปีเดียวกับที่สนาม Spotify คัมนูกลับมาใช้งานเลยนะเรายังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าจะมีตัวละครลับมีใครคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมลงสมัครด้วยหรือเปล่าแต่ยังไง 2 ปี จากนี้เราก็ยังคงต้องฝากบาร์ซ่าไว้ในมือของลาปอต้า นะครับตอนนี้เริ่มมีเสียงก่นด่าเริ่มมีเสียงวิจารณ์นะจากหลายๆส่วนแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับเพราะว่าการจะออกมาประท้วงให้ลาออกจากตำแหน่งเหมือนกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลอ่ะผมว่า มันยังไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น นะคือของบาโตเมลมันหนักจริงๆแต่ของลาปอต้าเนี่ย มันมีแค่เรื่องของการนะไปหักกับคนนั้นคนนี้ที่ผมทำภาพไปไงหักครบกับทุกตำแหน่งแล้ว นะก็ยังคงต้องอยู่ในวาระต่อไปอีก2ปี นะครับทีนี้ถ้าเกิดไม่ใช่ชาบี นะเป็นโค้ชคนใหม่แล้วเนี่ยไอ การเจรจาที่พูดคุยกันไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงต่อคนแรกครับเซจิโรเบโต นะกัปตันทีมมุนโดเนี่ยบอกว่า ก็ยังไงก็จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแม้ว่าโค้ชจะไม่ใช่ชาบีเซจี้เนี่ยจะได้สัญญาอีก1ปีนะต่อเพิ่มจนถึงปี 2025 แทนของเดิมที่จะสิ้นสุดหลังจบฤดูกาลนี้เพราะสโมสรเนี่ยยังเชื่อใน ความเป็นซีเนียร์ของเซจี้นะครับนี่คือนักเตะที่ช่วยเหลือทีมในห้องแต่งตัวแม้ว่าในสนามนะเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักไม่ได้เป็นตัวจริงนะแต่ว่าเขายังมีประโยชน์กับทีมในการช่วย ให้คำแนะนำน้องๆนะครับการ แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองให้กับพวก นักเตะรุ่นใหม่ที่อยู่ในทีมนะก็จะเก็บเซจี้เอาไว้นะครับ 2 กุยโดโรลิเกส นะดิวเซนฟรีครับจากเรอัลเบติสก็จะยังคงย้ายมาบาร์ซ่าเหมือนเดิม นะจริงๆเนี่ยดิวนี้เนี่ยเป็นคน request โดยชาบี นะเพราะว่าก็ตอนแรกคิดว่าจะได้คุมทีมต่อก็เลยเลือกเป็นกุยโดนะครับแต่ว่าต่อให้โค้ชไม่ใช่ชาบีเนี่ยกุยโดก็จะยังคงมาอยู่กับบาร์ซ่า มา2คนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปิดเผยจากสื่อด้วยว่า4เกมหลังสุดที่เซจิโรเบโตเล่นให้กับบาร์ซ่าเนี่ยนะครับเขาต้อง ลงสนามพร้อมกับอาการ กระดูกซี่โครงแตกร้าว นะคือแบบฝืนเล่นทั้งที่เจ็บอะเพราะว่าไม่มี ตัวเลือกในแดนกลาง นะครับโอ้โหคือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนี่ต้องนับถือหัวใจของกัปตันเลยนะมันก็คงแบบรู้สึกเจ็บจี๊ดๆอะนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวจะได้พักแล้วนะเพราะว่าเหลือแค่นัดสุดท้ายของซีซั่นเท่านั้นเอง คือผมพูดแล้วว่าผมไม่ได้ติดถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่ต่อแต่ว่าต้องไม่ได้เป็นตัวจริงนะเป็น backup เป็นตัวสำรองโอเค นะครับเมื่อวานนี้ผมโพสต์ประตูโอ้โหเดือดกันใหญ่เลยในเพจ นะครับแหม ทีมตัวเองนี่นะเอา ไอ้กูแลกับยามามาแซวได้นะไม่เป็นอะไรพอโดนเอาคืนบ้างนี่โหประหลอดแตก นะครับก็เป็นสีสันไปนะ ชาบีซีมอนครับวันนี้ นะก็ Audio Art นะครับแล้วก็สกายเยอรมันครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเข้ามาร่วมวงด้วยครับในการแย่งตัวชาบีซีมอนส์ นะครับกับบาร์ซ่า นะโอ้โหคือถ้าเป็นบาเยิร์นนี่ก็ อันตรายเหมือนกันนะแต่ว่าบาร์ซ่าก็ยังเชื่อนะครับว่าทีมเนี่ยจะดึงดูดนักเตะได้ดีมากกว่า นะก็อยากได้ครับเดี๋ยวนี้เชื่อว่ามาแล้วน่าจะยกระดับเกมรุกได้นะเล่นได้หลากหลาย นะครับ อีกข่าวหนึ่งที่พีคจัดๆเลยวันนี้นะนั่นก็คือโรนัลด์ อาราโคครับตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพอันดับหนึ่งเลยนะ ของแอสตันวิลล่าโอ้โหอันนี้ผมตกใจนะครับแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีการพบเห็นมอนชี่ครับมอนชี่ผู้อำนวยการของวิลล่าเนี่ยอยู่ที่สนามเอสตาดิโอ โอลิมปิกหรือว่ามอนจูอิกนะในเกมที่บาร์ซ่าเนี่ยเจอกับบาเลนเซีย นะครับ เขาบอกว่ามีการมาสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับ2ดีลด้วยกัน 1 คือราฟินยา 2 คืออาราโค นะครับแล้วก็มอนชี่เนี่ยบอกกับทีมงานบาร์ซ่าว่าเดี๋ยวเราจะกลับมายื่นข้อเสนอขอซื้ออาราโคถ้าเกิดว่าได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งในตอนนี้เนี่ยวิลล่าการันตีการได้ไปเล่น UCL ในปีหน้าแล้วนะครับเท่ากับว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาลุยในดีลของอาราโคนะคือวิลล่าเนี่ยเขาจะทำการปล่อยตัวเดียโก้กาลอสออกจากทีมเพราะว่า 1 เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บ 2 ฟอร์มยังไม่ค่อยประทับใจ 3 อายุ 31 ปีแล้วนะครับเขาก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ประมาณสัก 50 ล้านปอนด์นะแล้วก็จะเอาเงินจากการขายเดียโก้คาร์ลอสเนี่ยมาเซ็นอาราโค นะครับบาร์ซ่าก็ตั้งค่าตัวคือถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก72 ถึง 75 ล้านปอนด์ นะครับเงินยูโรเนี่ยก็ประมาณ 80 ถึง 85 ล้านยูโร นะครับโอ้โหวิลล่าคือเชื่อว่าเขาน่าจะเซ็นกับเกลมองลองเล่ด้วยเก็บเอาไว้เป็น squad depth นะครับขุมกำลังในเชิงลึกแล้วก็อยากจะได้กองหลังตัวจริงเนี่ยไปยืนแทนดีโก้กาลอสนะโอ้โหอาราโคก็ดูตอบโจทย์แต่นักเตะจะย้ายหรือเปล่าคือปัญหาของบาร์ซ่าไม่ใช่ว่าไม่มีทีมไหนอยากได้นักเตะในทีมนะแต่ ไม่ค่อยมีใครอยากย้ายเดยองเอยอาราโคลาฟินยาเฟรันตอเรสพวกเนี้ย ไม่มีใครอยากไปเลยก็คืออยากจะอยู่กับทีม นะครับโอ้โหจงรักภักดีกับสโมสรบ้างแต่ผมเชื่อว่าอาราโคคงไม่อยากไปวิลล่านะในมุมผมนะไม่รู้นะครับอาจจะมีพลิกโผก็ได้ก็เดี๋ยวรอดู นะครับส่วนลาฟินยาตอนนี้ครับมีตัวกลางเข้ามาเดินเรื่องให้คือลาฟินยาเนี่ยเขาไม่มีเอเย่นนะครับเขาแยกทางกับเดโก้แล้วเขาก็ไม่ได้แต่งตั้งคนอื่นเข้ามาแต่ เขามอบหมายให้กับจอร์จเมนเดสนะซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกสเนี่ยเข้ามา เจรจาแทนนะครับก็ตามข่าว บอกว่าเมนเดสครับมีการเอาลาฟินยาไปเสนอให้กับทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับสื่อ เลแวนกาเดียเนี่ยรายงาน นะก็ไปเสนอทีมนี้อยากได้ไหมทีมนั้นอยากเอาหรือเปล่านะคือเชื่อว่าการขายทีมในซาอุเนี่ยจะทำให้บาร์ซ่าได้เงินค่าตัวจำนวนมหาศาลคืออย่างต่ำๆอ่ะผมว่า80ล้านยูโรต้องมีถ้าเป็นทีมในซาอุนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมในยุโรปนะเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าก็อาจจะได้แค่ประมาณสัก 50-60 ล้านยูโรไม่เกินนี้ แต่ว่าถ้าเป็นซาอุเนี่ยมันก็อีกขั้นหนึ่งเลยด้วยกำลังทรัพย์ที่พวกเขามีถ้าขายทั้งราฟินยาขายทั้งอาราโคนี่คือปลดล็อกทางการเงินเลยนะได้มาเกือบ200ล้านยูโรเนี่ยโอ้โห สบายเลยนะครับกฎควบคุมการเงินนี่คือโบยบินครับสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นได้ นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าดิวขาออกจะมีใครบ้าง นะครับผม ลามินยามาลปิดท้ายกันหน่อยครับด้วยสถิติส่วนตัวนะเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามให้กับบาร์ซ่าครบ50นัดในทีมชุดใหญ่16 ปี 10 เดือนกับ 6 วันนะครับทำลายสถิติเดิมของโบยานเกอร์กิชที่ทำเอาไว้18 ปีกับ 3 วันและอันดับ 3 เป็นเปรดี้นะ18 ปี 5 เดือนกับ 13 วันนี่เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของยามาลแล้วนะครับด้วยสถิติที่เป็นอันดับหนึ่งในทุกๆด้านเปรียบเทียบกับปีกที่อายุไม่เกิน19 ปี การแอสซิสต์การเลี้ยงบอลนะครับการเข้าพื้นที่สุดท้ายการจ่าย key pass นะ การเลี้ยงผ่านคู่แข่งการส่งบอล การมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเนี่ยอันดับ1หมดเลย มีแค่เรื่องของการเปิดคอสบอลที่เป็นอันดับ2นี่ก็ชื่นชมน้องนะครับอายุ16ปีทำได้ขนาดนี้ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารของบาร์ซ่าที่เก็บมาฝากกันหลักๆเนี่ยเราต้องเคลียร์เรื่องของโค้ชก่อน นะหลายคนบอกทำไมไม่มีข่าวขาเข้าเลยต้องจัดการเรื่องโค้ชให้เสร็จ นะครับแล้วต้องรู้ว่าโค้ชคนใหม่จะเป็นใคร พอรู้แล้วเนี่ยเราถึงจะเดินหน้าเรื่องของการเสริมทัพได้แล้วก็ ต้องแก้ปัญหาทางการเงินก่อนดังนั้นเนี่ย ใจเย็นๆยังมีเวลาอยู่นะครับตลาดเปิด15มิถุนายนนะอ่ะฝากสปอนเซอร์ด้วยอย่าลืมนะครับกับ NT29 Racing Shop นะร้านขายอะไหล่ รถแต่งมอเตอร์ไซค์นี่นะครับมีให้เลือกหลากหลายเลยนะก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับมีโค้ดส่วนลดให้ใส่นะใครที่เป็นสายแต่งมอเตอร์ไซค์นะครับก็ฝากอุดหนุนร้านนี้กันได้นะแล้วก็ใครอยากลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ